สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยสิพามาเฮ็ดส้มปลาจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดส้มปลาแซลมอนเนาะจ้าเนาะ ปลาแซลมอนที่ยายตุ๋ยซื้อมามื้อนั้นเป็นโตเลยเด้จ้า ซื้อมาแบบสดๆเลย เป็นโตเลย โตหนึ่งเกือบ3กิโลแม่จ้า ยายตุ๋ยก็มาแล่ออกเนาะจ้าเนาะ เอาหนังออก เอาก้าง เอาหยังออกให้เบิดเลย แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดจ้าพี่น้อง ล้างให้เมือกมันออกเลยเนาะจ้าเนาะ เสร็จแล้วยายตุ๋ยก็เอามาหมักเกลือจ้าพี่น้อง ปลาเกือบ2กิโล ยายตุ๋ยใส่เกลือประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งจ้ะ ช้อนโต๊ะกว่าๆนี่จ้าพี่น้อง แล้วก็หมักไว้ก่อน อันนี้ยายตุ๋ยก็ส่วนผสมก็มีข้าวจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อจ้า ข้าวเหนียวนี่ก็ใส่ประมาณจักครึ่งถ้วยจ้าพี่น้อง แล้วกระเทียมยายตุ๋ยก็ใส่หลายเด้อจ้ากระเทียม กระเทียมก็ล้างปอกแล้วก็ล้างให้สะอาดจ้า แล้วก็เกลือถ้ามาเพิ่มจักหน่อยหนึ่ง กระเทียมยายตุ๋ยก็เอามาโขลกจ้ะ โขลกแบบหยาบๆเด้อจ้ะ บ่ต้องโขลกให้ละเอียดมาก โขลกหยาบๆ กระเทียมใส่หลายๆจ้ะ มันจั่งหอม เนี่ย เห็นบ่ โขลกออกมาแล้วได้ถ้วยใหญ่หนึ่งเลยจ้ะ ก็นี่แหละ ข้าวก็ยายตุ๋ยเอาใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ข้าว ใส่น้ำให้มัน ข้าวบ่เหนียวติดกันเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวนี่มันสิเหนียวอีหลี บัดนี้เราก็มาลงมือเลยจ้ะ เอากระเทียมลงไปก่อนจ้ะ เอากระเทียมที่เราโขลกแบบหยาบๆนี่เนาะจ้ะเนาะ เอาลงไป ไปขยำจ้ะ ปลานี่คือยายตุ๋ยนี่หมักเกลือไปรอบหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ หมักเกลือไปแล้ว เนื้อปลานี่สิออกแข็งๆเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเราหมักเกลือไว้ ยายตุ๋ยหมักเกลือไว้ตอนกลางคืนเด้อจ้ะ นวดให้เข้ากันเลยเด้อจ้าเด้อ นวด ตอนที่เราหมักนี่เรานวดเลยเด้อจ้า นวดกำกำกำปลา ยายตุ๋ยก็สิเพิ่มเกลือไปจักหน่อยหนึ่ง ย้านมันบ่พอเกลือ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง ใส่เพิ่มไป ยายตุ๋ยบ่ใส่ผงชูรส บ่ใส่รสดีอิหยังเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเวลามันส้มแล้วมันก็สิทอด มันก็สิแซ่บจ้าพี่น้อง เอามาทอดกินกับพริกทอดเด้อจ้าเด้อ อุ้ย เว้ามานี่ บีบบักนาวใส่จักหน่อยนี่ สุดยอดเลยเด้นี่ คั้นไปเลยจ้าพี่น้อง คั้นให้มันเข้ากันคักๆเลย คันถ้าคั้นบ่ได้นี่มันสิเน่าเด้จ้าพี่น้อง คั้นให้มันเข้าเกลือ เข้ากระเทียม เดี๋ยวจั่งค่อยเอาข้าวใส่จ้า คลุกเคล้าคั้นเข้าไปให้มันได้เด้อจ้าเด้อ ต้องเฮ็ดให้ได้ คันถ้าคั้นบ่ได้ ถ้าคั้นบ่เข้ากันดีนี่ ปลาเฮานี่สิมีกลิ่นนะจ้า มันสิเหม็นจ้า เกลือต้องให้กะว่าเกลือนี่ให้พอเด้อจ้าเด้อ แต่ของยายตุ๋ยนี่พอแน่นอน แล้วก็ปลาบ่เน่าแน่นอนจ้า เนื้อปลานี่แข็งเป๊ะเลยจ้าพี่น้อง บ่เค็มแล้วก็บ่จางเนาะจ้าเนาะ พอดีพอดี เนื้อปลา2กิโลนี่ก็เกลือนี่ประมาณช้อนโต๊ะ เกือบ2ช้อนโต๊ะนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ใส่ กำลังดีจ้ะ แล้วบัดนี้ยายตุ๋ยก็สิเอาข้าวใส่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาข้าวลงไป ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจ้ะ เคล้ากันแบบจนเข้าเลยเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิเก็บเข้าใส่ในทัปเปอร์แวร์ไว้จ้ะพี่น้อง ใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้แล้วบัดนี้ยายตุ๋ยก็สิเอาไว้ข้างนอกซะก่อน จักประมาณมื้อหนึ่งหรือ 2 มื้อนี่จ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นไอ้บ้านเฮาที่อากาศมันร้อนก็เอาไว้แค่มื้อเดียว เอาไว้ข้างนอกมื้อเดียว แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองหนาวนี่ยายตุ๋ยสิเอาไว้จัก 2 มื้อก่อน แล้วจั่งค่อยสิเอาเข้าตู้เย็น แล้วมันก็สิส้มพอดีนะจ้ะพี่น้อง นี่ยายตุ๋ยก็สิเอาใส่ทัปเปอร์แวร์จ้ะ เอาเรียงๆใส่ไว้ ถ้ามันเป็นแล้วเฮาสิเก็บไว้ในช่องฟรีซก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง คันถ้ากินบ่เบิด ก็เวลาสิกินเฮาก็เอาออกมาให้มันละลายน้ำแข็ง แล้วก็จั่งค่อยเอามา สิทอดก็ได้ สินึ่งก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง นึ่งใส่ผักก็แซ่บๆเด้อจ้ะ เวลาเฮาสิเอามากินเฮาก็ล้างก่อนก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อ แต่ว่ายายตุ๋ยก็ล้างออกก่อนนะจ้ะ แล้วยายตุ๋ยจั่งค่อยเอามาทอดจ้ะ สูตรง่ายๆเนาะจ้าเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายตุ๋ยก็เอามาแบ่งปันจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า